เรื่องเล่าแผนที่ลึกลับ ในป่าดิบลึกที่ต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านปกคลุมราวกับกำแพงเขียวขจี ลมพัดเย็น พัดผ่านเสียงหลิ่งหลีดเลไลร้องราวกับเพลงขับกล่อมของธรรมชาติ พิมพา หญิงสาววัย 23 ปี ร่างสูงผอมโปร่งสมส่วนผิวขาว ผมยาวดวงตาสดใส เธอเป็นหญิงสาวผู้รักการผจญภัยและหลงใหลในธรรมชาติ ออกเดินทางเข้ามายังป่าลึกเพียงลำพัง ในวันหยุดงาน เธอทำงานเกี่ยวกับการออกแบบก่อสร้าง และการเที่ยวป่าลึกครั้งนี้หวังจะสัมผัสประสบการณ์เพื่อสร้างไอเดียในการทำงาน แต่ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่เธอจะได้เจอนั้นจะมากกว่าที่เธอคาดหวังไว้ กลางวันเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยามเย็นอย่างรวดเร็ว แสงอาทิตย์เริ่มเลือนลาง ท้องฟ้าคล้ำขึ้นเรื่อยๆ จนพิมพารู้สึกถึงความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปในอากาศ เธอเดินไปเรื่อยๆ แต่เริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจับจ้องอยู่ในเงามืด มันเป็นเสือดำขนาดมหึมา ตาสีทองวาววับสะท้อนกับแสงจันทร์ เมื่อเงามืดของมันดูใหญ่โตและดุร้ายอย่างน่ากลัว มันเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน และเริ่มคืบคลานเข้าหาเธอ หัวใจของพิมพาเต้นระรัว เธอรีบเร่งฝีเท้า แต่เสือดำก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอหนีไปง่ายๆ ขณะนั้นเอง เสียงเหยียบพื้นดินดังขึ้น จากด้านหลังของพิมพา ตามด้วยเสียงร้องคำรามก้อง พิมพาหันไปมองอย่างไม่เชื่อสายตา ช้างตัวใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้น ช้างเพื่อนคู่ใจของเธอที่เคยพบกันในการเดินป่าครั้งก่อน มันยืนอยู่ตรงหน้าพิมพาพร้อมที่จะต่อสู้ เสือดำกระโจนเข้าหาช้าง แต่มันถูกงวงของช้างฟาดอย่างแรง จนมันต้องถอยไปตั้งหลักหลายก้าว ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสียงคำรามและเสียงฟาดฟันดังก้องไปทั่ว ในที่สุด เสือดำก็หนีเข้าไปในความมืด พิมพาถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ก็รู้ว่าการเดินทางนั้นยังไม่จบง่ายๆ พิมพาเดินไปในป่าลึกพร้อมกับช้างเพื่อนเก่า เธอตั้งชื่อให้ว่า บุญมา หลังจากที่ช้างตัวนี้ได้ช่วยเธอต่อสู้กับเสือดำ พิมพายิ้มเล็กๆ พร้อมกับลูบงวงของมันเบาๆ ขอบใจนะบุญมา ถ้าไม่มีแก ฉันคงไม่รอดไปจากเสือดำตัวนี้แน่ๆ บุญมาส่งเสียงครางเบาๆ พัน พร้อม ยกงวงขึ้นเหมือนรับรู้ถึงคำพูดของเธอ พิมพาเดินไปข้างๆบุญมา ความอบอุ่นจากช้างทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยขึ้น เราต้องเดินทางกันต่อ ฉันหวังว่าเราจะได้เจอทางออกเร็วๆนะ เริ่มมืดแล้วด้วย ช้างส่งเสียงในลำคอคล้ายกับตอบรับ ทั้งสองเดินลุยไป ในป่าที่มืดลงเรื่อยๆ เสียงป่า ที่เคยดูสงบเริ่มเปลี่ยนไป เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นรอบๆ พิมพารู้สึกขนลุกอย่างไม่รู้สาเหตุ เธอหันไปหาบุญมา แกได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหม เสียงแบบนี้ เธอเริ่มเห็นเงาเคลื่อนไหวของรูปมนุษย์ แต่พวกมันกลับเดินทื่อๆช้าๆเหมือนผีดิบ ทันใดนั้นเอง ผีดิบรูปร่างทื่อๆหน้าตาซีดขาว ก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้หลายตัว พิมพาถอยหลังด้วยความตกใจ พวกมันคืออะไร บุญมา เราต้องออกไปจากที่นี่ บุญมาส่งเสียง คำรามลั่นวัน พร้อมใช้งวงฟาดไปที่ผีดิบที่เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ แต่พวกมันไม่ยอมหนีเหมือนเสือดำ พิมพาหวาดกลัวจนแทบร้องออกมา ฉันกลัวมากบุญมา เราจะทำยังไงดี ขณะที่พิมพากำลังสิ้นหวัง เสียงท่องคาถาเบาๆก็ดังขึ้น พร้อมกับแสงวูบวาบจากตะเกียง พระธุดงค์ในจีวรสีส้มคล้ำ เดินเข้ามาอย่างสงบและมั่นคง ไม่ต้องกลัว เจ้าหนู พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ พิมพา มองพระธุดงค์ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ท่านยกตะเกียงขึ้นสูงและท่องคาถาดังขึ้น พวกผีดิบค่อยๆถอยหายไปในความมืด ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อไม่มาช่วยหนู หนูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง พระธุดงค์ พยักหน้ายิ้มเบาๆอย่างใจดี เจ้าโชคดีที่ยังมีสติ มีเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือ แต่ในป่านี้ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์อย่างเจ้า ควรรีบออกไปเสียจากที่นี่ พิมพาพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะหันไปมองบุญมาด้วยสายตาที่ซาบซึ้ง บุญมา แกช่วยฉันมากเหลือเกิน วันนี้เรารอดมาได้อีกครั้ง ขอบใจมากจริงๆ บุญมาก้มหน้ามองพิมพาอย่าง เอ็นดู และส่งเสียงครางเบาๆราวกับจะบอกว่า เราเป็นเพื่อนกันทั้งคู่เดินตามพระธุดงค์ต่อไป หลังจากพิมพาและบุญมาเดินตามพระธุดงค์ออกจากป่าลึก ในที่สุด ก็ถึงจุดที่ป่าดูเริ่มโปร่งขึ้น มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ พิมพารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เธอหยุดสักพักใกล้แม่น้ำที่ไหลเย็น พนมมือขอบคุณพระธุดงค์ที่ช่วยเหลือชีวิตเธอ พระธุดงค์ได้มอบอาหารและน้ำให้พิมพาเพื่อประทังความหิว และได้เล่าถึงตำนานป่าดิบลึกแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยภูตผีและวิญญาณที่ยังไม่สงบ ขอบคุณหลวงพ่อมากนะคะ หนูไม่รู้เลย ถ้าไม่มีหลวงพ่อหนูจะรอดจากที่นี่ได้ยังไง พระธุดงค์ยิ้มอย่างใจดี พยักหน้าและตอบเบาๆ เจ้ามีความกล้าหาญและมีจิตใจที่บริสุทธิ์ การเดินทางของเจ้าเพิ่งจะเริ่มต้น ข้าจะต้องเดินต่อไป ขอให้เจ้าและเพื่อนช้างเจ้าปลอดภัย พิมพาพยักหน้าและมองตามหลังพระธุดงค์ที่ค่อยๆเดินหายไปในหมอกที่บางเบาของป่า เอาละบุญมา เราต้องไปต่อแล้ว เราต้องหาทางออกจากป่าจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน หรือที่พักพิงที่ปลอดภัยกว่านี้ พิมพาเดินจูง บุญมาเดินต่อไปในทิศทางที่เธอคิดว่าเป็นทางออกของป่า แต่ระหว่างทางที่เดินเข้าไปรู้สึกถึงความเป็นป่าที่ลึกขึ้นลึกขึ้น เธอกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน ทั้งที่บรรยากาศรอบๆ สีของต้นไม้ แม้กระทั่งเสียงนกที่ไม่เคยได้ยิน เมื่อไม่นานมานี้ก็หายไป เธอรู้สึกเหมือนเดินทะลุเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ตำแหน่งบริเวณนั้นมีช่องเขาที่เป็นหินก้อนใหญ่ดูสีดำด้าน ทั้งซ้ายและขวาคล้ายประตูมิติ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เธอจะไม่มีวันลืม เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน เราไม่ได้อยู่ในป่าแบบเดิมแล้ว บุญมาส่งเสียงครางเบาๆราวกับเตือนให้ระวัง ทันใดนั้นเอง วิวรอบๆก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พิมพาพบว่าตัวเองอยู่ในเมืองโบราณ ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากตำนาน นักรบในชุดเกราะเต็มยศเดินลาดตระเวนรอบๆ เธอรู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา มันคือเมืองลับแล เมืองที่เล่าลือกันว่ามีอยู่แต่ในตำนาน แต่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน พิมพาหันมองไปรอบๆตัว พยายามทำตัวให้เงียบที่สุด แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังของเธอ ทหารกลุ่มหนึ่งในชุดเกราะโบราณปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับชักดาบออกมา ผู้ใดกันกล้ามาเหยียบย่างในดินแดนแห่งนี้ พิมพารู้สึกได้ถึงความตึงเครียด เธอยกมือเป็นสัญลักษณ์เชิงสันติ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย ฉันหลงเข้ามาในที่แห่งนี้ ฉันต้องการหาทางกลับบ้าน แต่ท่ามกลางความตึงเครียด แม่ทัพเมืองลับแลเดินเข้ามา หยุดพวกทหารด้วยท่าทีสงบนิ่ง แต่ทรงอำนาจ เขามีลักษณะสูงใหญ่ สวมเกราะเหล็กสีดำมันวาว และสวมหมวกเกราะที่มีสัญลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ หยุดก่อน ข้ารับรู้ถึงจิตวิญญาณของนักเดินทางผู้นี้ เจ้าเดินทางมาจากดินแดนอื่น จงบอกมาเถิด เจ้ามีเหตุผลใดที่มาเยือนนครลับแลของเรา พิมพารู้สึกกดดัน แต่ต้องพยายามรักษาสติ ฉันชื่อพิมพา เป็นเพียงคนธรรมดาที่หลงเข้ามาในที่แห่งนี้ ฉันกำลังหาทางกลับบ้าน แต่ถ้าท่านช่วยฉัน ฉันจะตอบแทนทุกอย่างที่ทำได้ แม่ทัพมองพิมพาด้วยสายตาที่คมกริบก่อนถอนหายใจเบาๆ ที่แห่งนี้ไม่ใช่ดินแดนที่เจ้าอยากจะอยู่ได้ยาวนัก แต่ถ้าหากเจ้าอยากรอดออกไป เจ้าจะต้องช่วยพวกเรา พิมพางุนงงกับคำพูดของแม่ทัพ เธอขยับตัวเข้ามาใกล้บุญมาอย่างระมัดระวัง ช่วย ให้ฉันช่วยอะไรคะ แม่ทัพมองไปยังที่ไกลลิบสุดขอบฟ้าเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างที่สำคัญ แผนที่โบราณของเรา แผนที่หายไปแล้ว มันคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เมืองลับแลกลับคืนสู่ความรุ่งเรือง เราเชื่อว่ามันถูกซ่อนในดินแดนอื่น มีคนมาขโมยของของเราไป หากเจ้าช่วยเราค้นหาแผนที่นั้น เราจะช่วยให้เจ้ากลับคืนสู่โลกของเจ้าได้อย่างปลอดภัย พิมพามองไปยังแม่ทัพด้วยความประหลาดใจและครุ่นคิด เธอรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอคาดไว้ แผนที่โบราณ ฉันจะช่วยท่านได้ยังไงล่ะคะ ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แม่ทัพเดินเข้ามาใกล้พิมพา ใบหน้าเขามีความมุ่งมั่น จิตวิญญาณของเจ้าเชื่อมโยงกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ เจ้าอาจไม่รู้ตัว แต่เจ้ามีพลังที่สามารถเปิดประตูไปยังสถานที่ที่คนอื่นไม่อาจจะเข้ามาถึงได้ ข้าเชื่อว่าเจ้าคือคนที่ชะตากำหนดให้มาช่วยเหลือพวกเรา พิมพาหันไปมองบุญมา แล้วถอนหายใจลึกๆก่อนจะพยักหน้า ถ้ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ฉันกลับบ้านได้ ฉันจะช่วยท่านหาแผนที่โบราณนั้น แม่ทัพเมืองลับแลพยักหน้าอย่างพอใจ ดีมาก เจ้าจะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่นี้ไปพร้อมกับเพื่อนคู่ใจของเจ้า ข้าจะให้ทหารนำเจ้าไปยังสถานที่แห่งแรกที่แผนที่อาจถูกซ่อนไว้ แต่จำไว้ว่าเจ้าอาจจะต้องเผชิญกับอันตรายอีกมากมาย ก่อนพาออกเดินทาง เจ้าจะต้องช่วยก่อสร้างที่กักเก็บน้ำ ปัตตภี แม่ทัพเมืองลับแล ปัตตภีเป็นแม่ทัพสูงสุดของเมืองลับแล เป็นผู้นำทางด้านการทหารและการปกครองเมือง ชาย วัยกลางคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำ เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งจากการฝึกฝนมาตลอดชีวิต ใบหน้าของเขาเข้ม และร่างกายมีรอยบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ ผ่านประสบการณ์อันยาวนาน เขามีดวงตาที่คมกริบ ที่มองเห็นถึงความเด็ดเดี่ยวและไหวพริบอันยอดเยี่ยม ปัตตภีมีทักษะการวางแผนยุทธวิธีอย่างชาญฉลาด และความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนใต้บังคับบัญชา เพทาย ทหารคนสนิทของเมืองลับแล เพทาย ทหารคนสนิทของแม่ทัพเมืองลับแล และหัวหน้าควบคุมคนงาน เพทายเป็นทหารหนุ่มผู้จงรักภักดีของปัตตภี แม่ทัพเมืองลับแล และเป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมงานก่อสร้าง ในโครงการกักเก็บน้ำ เขามีรูปร่างสูงโปร่ง ผิวเข้มจากการทำงานกลางแดด และความเข้มทางกายภาพ เขาเป็นคนที่ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโครงการ โดยนิสัยส่วนตัวมีความเคร่งครัดเข้มงวด แต่ก็มีความใส่ใจในรายละเอียดอย่างยิ่ง เพทายไม่เคยกลัวในภารกิจที่ยากลำบาก แต่ยังคงยึดมั่นในความยุติธรรม ต่อผู้คนที่เขาดูแล เพทายเป็นคนพูดน้อย แต่การกระทำของเขานั้นบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ คอยตรวจสอบความคืบหน้าของงานก่อสร้าง และประสานกับทีมช่างฝีมือและคนทั่วไป นอกจากนี้ ในการควบคุมงานก่อสร้าง เขายังมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลพื้นที่ของงานก่อสร้างฝายน้ำในเวลาค่ำคืน มหิง ช่างเขียนแบบ มหิงเป็นช่างเขียนแบบที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบวางแผนการก่อสร้าง เขาเป็นชายวัยอายุ 30 ต้นๆ มีรูปร่างค่อนข้างผอม ผิวขาวอมเหลือง และดวงตาที่แฝงไปด้วยความฉลาดเฉียบแหลม มหิง เป็นคนที่คิดละเอียดและช่างสังเกต เขาเป็นคนที่ออกแบบโครงสร้างบาลายทั้งหมด รวมถึงการกำหนดขนาดการวางแผนการกักระบบกักเก็บน้ำ และการสร้างกำแพงหิน มหิงไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งทางรูปร่าง แต่เขามีความสามารถในการวิเคราะห์และคำนวณได้อย่างแม่นยำ ทำให้เขาเป็นหัวใจสำคัญของการก่อสร้างที่กักเก็บน้ำในครั้งนี้ มหิงได้รับการเคารพอย่างสูงสุดจากคนงานและเพทาย เขาทำงานอย่างเงียบๆในกระท่อมเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่ก่อสร้าง โดยใช้แผนที่และเครื่องมือที่สร้างขึ้นเอง เพื่อคำนวณสัดส่วนการวางตำแหน่งหินแต่ละก้อน มหิงยังคอยให้คำแนะนำแก่คนงานในแต่ละขั้นตอนของการก่อสร้างอยู่เสมอ ฤทธา หัวหน้าฝ่ายคุมงานอีกคน ที่สำคัญต่อการสร้างที่กักเก็บน้ำ เขาเป็นหัวหน้าควบคุมงานที่เข้ามาทำงานในช่วงผลัดกลางคืน ชายวัย 40 รูปร่างสันทัด หน้าตาคมเข้ม เขามีท่าทางแข็งแกร่งและทรหดอดทน ใบหน้าของฤทธามักมีแววตาที่เคร่งเครียด เนื่องจากเขาเป็นคนที่คุ้นเคยกับการทำงานหนักมาตลอดชีวิต ฤทธาเป็นผู้นำที่ตรงไปตรงมา และคอยผลักดันให้คนงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฤทธาไม่ใช่คนที่มีความซับซ้อนทางอารมณ์ เขาเน้นที่ผลลัพธ์และการทำงานอย่างไม่เกรงกลัว เขามีความเป็นนักสู้สูง และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มาจากคนงานหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ฤทธารู้จักการใช้ทรัพยากรในทีมให้คุ้มค่า และมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้สำเร็จโดยไม่คำนึงถึงความยากลำบาก การสร้างที่กักเก็บน้ำแบบบาลายตามทิศของดาวรวงข้าว และการใช้เงาของพระอาทิตย์ในการกำหนดผังตามตำแหน่งดาวรวงข้าว ถือเป็นวิทยาการโบราณที่เต็มไปด้วยความรู้เรื่องดาราศาสตร์ และภูมิปัญญาทางสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง ภายใต้การออกแบบของมหิง และการวางแผนอย่างพิถีพิถันจากปัตตภีแม่ทัพเมืองลับแล บาลายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งเก็บน้ำ แต่ยังเป็นสถานที่สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์และเชื่อมโยงกับจักรวาลตามความเชื่อโบราณ การออกแบบตามตำแหน่งของดาวรวงข้าว หรือกลุ่มดาวพฤหัส กลุ่มดาวรวงข้าว ถือเป็นกลุ่มดาวที่ชาวโบราณเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับเกษตรและน้ำ การจัดผังบาลายจึงถูกวางตำแหน่งตามทิศที่กลุ่มดาวนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้า การเคลื่อนผ่านในแต่ละฤดูกาล การวางทิศทางตามดาวรวงข้าวจึงเป็นเสมือนการตั้งจุดศูนย์กลางของจักรวาล โดยให้บาลายทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญในระบบของเมือง การวางแผนสร้างบาลายต้องคำนึงถึงทิศเหนือใต้เป็นหลัก โดยใช้ตำแหน่งของขอบบาลายมีความสัมพันธ์กับการขึ้นของกลุ่มดาวรวงข้าวในช่วงเวลากลางคืน ในฤดูการเพาะปลูก และจุดสูงสุดของกลุ่มดาวนี้ ขึ้นในช่วงกลางปี จะเป็นเครื่องหมายที่ชี้ไปยังทิศสำคัญ ในแนวเส้นตรงกับพื้นที่ก่อสร้างบาลาย ผังบาลายจึงถูกกำหนดให้มีรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยด้านยาวหันไปทางทิศเดียวกับการเคลื่อนตัวของดาวรวงข้าว เพื่อเสริมสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ ชาวเมือง ที่ใช้ประโยชน์จากน้ำในบาลาย การใช้ตำแหน่งเงาพระอาทิตย์กำหนดผังบาลาย นอกจากการอิงทิศทางของดาวรวงข้าวแล้ว ช่างโบราณยังใช้ตำแหน่งของเงาพระอาทิตย์ในการกำหนดผังบาลายอีกด้วย วิธีนี้เป็นการคำนวณทางดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยใช้เงาของพระอาทิตย์ที่ทอดยาวในช่วงเวลาต่างๆ ของวันและฤดูกาล เพื่อกำหนดมุมที่ดีที่สุดในการวางแนวขอบบาลาย ผังการกักเก็บน้ำ ในตอนเที่ยงของวันอารยัน ซึ่งเป็นวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน เงาของพระอาทิตย์จะตกลงตรงตำแหน่งกึ่งกลางของบาลาย ช่างโบราณจะใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง และการคำนวณทอดเงาไปยังทิศเหนือและทิศใต้ เพื่อกำหนดระยะทางและแนวเส้นทางของบาลาย การคำนวณเชิงเรขาคณิตเหล่านี้ทำให้การสร้างบาลายมีความสมมาตร และสามารถเก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหิงซึ่งเป็นช่างเขียนแบบได้ใช้เครื่องมือวัดเงาและตารางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในการออกแบบ มหิงและทีมของเขาเริ่มต้นด้วยการปักไม้หลักขนาดใหญ่ไว้ในจุดศูนย์กลางของพื้นดินที่ก่อสร้าง แล้วใช้เวลาตลอดทั้งวันในการวัดเงาที่เปลี่ยนไปตามของหลักไม้นี้ในเวลาต่างๆ เงาที่ทอดยาวจากไม้จะบอกถึงทิศทางที่แท้จริง และช่วยให้เขากำหนดขอบเขตของบาลายได้อย่างแม่นยำ การผสมผสานระหว่างดาราศาสตร์และการสร้างที่กักเก็บน้ำ การผสมผสานวิทยาการดาราศาสตร์กับภูมิปัญญาท้องถิ่นในกระบวนการสร้างบาลาย ทำให้ที่กักเก็บน้ำแห่งนี้ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและการเกษตร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาและความเชื่อโบราณ บาลายถือเป็นแหล่งพลังงานชีวิตที่ส่งเสริมความมั่นคงทางน้ำแก่เมืองลับแล โดยการวางตำแหน่งตามกลุ่มดาวและเงาของพระอาทิตย์ยังเชื่อว่าช่วยส่งเสริมพลังบวกและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับเมือง ในขณะที่พิมพาและบุญมากำลังร่วมทำงานกับปัตภีและคนอื่นๆ ปัตภีได้เล่าถึงกษัตริย์เมืองลับแลให้พิมพาฟังอย่างละเอียด เพื่อให้เธอเข้าใจถึงความเป็นมาของเมืองและผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ของที่นี่ กษัตริย์เมืองลับแล กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองลับแลในปัจจุบันทรงพระนามว่า พระเจ้าอินทวัตร พระองค์เป็นผู้สืบราชวงศ์จากบรรพบุรุษที่เคยปกครองเมืองนี้มาหลายช่วงอายุคน พระเจ้าอินทราวัตรเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความยุติธรรม พระองค์ทรงมีอำนาจทางการเมืองและการปกครอง ในขณะเดียวกัน พระองค์ยังใส่ใจความเป็นอยู่ของประชาชน พระองค์ทรงปฏิรูปหลายด้าน เพื่อให้เมืองลับแลนี้รุ่งเรืองขึ้น ทั้งในด้านเกษตร การชลประทาน และการเมืองการปกครองอย่างมีประสิทธิภาพ พระเจ้าอินทวัตรทรงเชี่ยวชาญในศาสตร์โบราณแห่งดาราศาสตร์ เช่นเดียวกับที่ปรึกษาของบรรพชน ผ่านพิธีกรรมการดูดาว พระองค์ใช้วิทยาการทางดาราศาสตร์ในการวางแผนและการตัดสินใจเรื่องสำคัญของเมือง รวมถึงการสร้างบารายขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บน้ำสำหรับการเพาะปลูก และเลี้ยงดูผู้คนในเมือง พระองค์ยังทรงมีความสามารถในการบริหารเศรษฐกิจ ทำให้เมืองลับแลเป็นเมืองที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากแผนที่ไม่หายไป เราก็สามารถไปเอาอัญมณีเพื่อแก้คำสาปได้ ปัทภีกล่าว